เรียบร้อยค่ะ มาดูค่ะ กุ้งผัดพริกเผาสไตล์ mom นะจ๊ะ ก็คือติ๊กใช้พริกเผาของเกาหลีผสมกับพริกเผาไทยของเรานี่แหละค่ะ ดูสิคะน่าทานมากเลยคุณมาค่ะ มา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 เจี๊ยะมาเจี๊ยะมากินด้วยกันค่ะ ทุกคนนะ วันนี้ไม่ทำคลิปกินนะคะ แต่เป็นคลิปทำกับข้าวนะคะ ไปค่ะ ไปดูวิธีทำต้นคลิปกันเลยจ้า กุ้งผัดพริกเผาสไตล์ mom ทำง่ายๆ แต่อร่อยถูกปากจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ว วันนี้ติ๊กจะพาทำผัดพริกเผากุ้งนะคะ ผัดพริกเผากุ้งเนาะ มาเลยค่ะ มาทำกันเลยนะคะวันนี้มาแบบว่ารูปแบบของการทำกับข้าวก็คือใส่กระเทียมลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ติ๊กจะใส่หอมหัวใหญ่ไปเลยเด้อ เพราะว่า ติ๊กอยากให้มันหอมพร้อมกับกระเทียมจ้า นะ นะคะ เห็นไหมคะ เครื่องปรุงมีอะไรไม่มีอะไรเยอะค่ะ ทำง่ายๆสไตล์ mom ก็มีพริกหวานค่ะ เนี่ยค่ะ พริกหวานสองสีเนาะ สีเหลืองกับสีแดง แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วก็มีพริกเผา ติ๊กจะใช้พริกเผานี่นะคะ เนาะของไทยเรา แล้วก็พริกเผาของเกาหลีค่ะ ติ๊กจะผสมกันนะจ๊ะ อือหือ มาดูเลยค่ะ ตอนนี้ก็กระทะนี่คือมันเจนในการเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มันก็เลยแบบว่าออกสีนี่นะจ๊ะ นี่แล้วก็เอิ้นว่ากระทะของขลังนะจ๊ะ ของขลังนะจ๊ะ อือหือ มาค่ะ มาทำกับข้าวกัน พอหอมกับกระเทียมเริ่มจะหอมนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปจ้า นะจ๊ะ ให้กระเทียมหอมก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ใส่กุ้งเนาะ เนี่ยค่ะ กุ้งนะจ๊ะ กุ้งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ อือหือ ง่ายๆ สไตล์ mom นะจ๊ะ ลดไฟลงนิดนึงนะคะ ลดไฟลงนิดนึงนะ เอาไฟกลางนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆเลยนะจ๊ะ อืม ผัดให้กุ้งสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะ แล้วก็ใส่พริกเผาลงไปนะจ๊ะ แล้วค่อยใส่พริกหวานลงไปสุดท้าย หรือว่าคุณจะใส่พริกหวานก่อนก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เอาตามสะดวกเลย แต่ติ๊กขอใส่หอมหัวใหญ่ก่อน เพราะว่าติ๊กอยากให้หอมหัวใหญ่เขาแบบสีออกความหวานของหอมหัวใหญ่เข้าไปกับกุ้งนะจ๊ะ นี่จ้ะ กุ้งกุ้งแช่แข็งเนี่ยแหละค่ะ บ่ได้ซื้อเป็นโตมาเป็นโตเด้อค่ะเด้อซื้อกุ้งแช่แข็งแล้วก็เวลาอยากกินกะ เอาออกมา ลาดร่ายเลยค่ะ แล้วก็เอามาผัดนี่ค่ะ อย่างที่เห็นเนาะเอาเป็นว่าติ๊กใส่พริกหวานลงไปเลยนะคะพริกหวานติ๊กใส่สองสีนะทำง่ายๆค่ะทำกับข้าวอย่าไปซีเรียสไม่ต้องไปพิธีรีตองค่ะทำให้เรากินอร่อยถูกปากเราเป็นพอค่ะทุกคนง่ายๆสไตล์มัมนะจ๊ะเอาแบบนี้ไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ นะ ลองทำดูนะจ๊ะลองทำดู นะคะ เนี่ยแล้วติ๊กก็จะใส่พริกเผาจ้ะใส่พริกเผาลงไปนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพริกเผาเนี่ยค่ะใส่แล้วนะ ลงไปแค่นี้พอค่ะติ๊กก็จะใส่ของเกาหลีลงไปด้วยนะคะนี่ค่ะเกาหลีเนาะ ชึบนะคะมารอดูกันว่ามันจะเป็น ซีซันยังไงนะคะนี่ค่ะใส่ลงไปแล้ว ผัดค่ะผัด กุ้งผัดพริกเผาของเรานะจ๊ะติ๊กจะผสมอ่าพริกเผาของไทยแล้วก็พริกเผาของเกาหลีนะเพราะว่าพริกเผาของเกาหลีเขาให้สีสันที่สวยงามนะคะแต่ไม่เผ็ดนะแต่ไม่เผ็ดนะติ๊กขอใส่ซอส ฝาเขียวลงไปนิดหนึ่ง ปรุงนะจ๊ะปรุงแล้วก็ ติ๊กจะลดไฟนะคะเพราะมันจะไหม้เนาะแล้วติ๊กก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะน้ำตาลนะคะน้ำตาลนะคะใส่ลงไปติ๊กคนกินหวานนะคะใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะกุ้งผัดพริกเผาสไตล์มัมจ้า อร่อยอร่อยเลยนะจ๊ะทุกคนมาดูค่ะเห็นไหม กุ้งเป็นกุ้งเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ กุ้งผัดพริกเผาค่ะสไตล์มัมนะ การทำกับข้าวของติ๊กไม่ยุ่งยากนะคะทำง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ขอชิม อืม หวานเชียวขอใส่ซอสหอยลงไปเอ้ยซอส ฝาเขียวลงไปนิดนึงนะคะให้มันออกรสชาติ เค็มนิดๆนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมเร่งไฟนิดนึงนะคะให้เขาหอมกลุ่นขึ้นมาแล้วค่อยปิดนะจ๊ะกุ้งเราไม่ต้องให้มันสุกจนแข็งนะเอาพอเด้งๆพอนะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ กุ้งผัดพริกเผาค่ะสไตล์มัมเลยค่ะเห็นไหม เดือดพุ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 ดเลยเห็นไหมคะทุกคนค่ะดูค่ะ ดูค่ะเห็นไหมคะ เดือดพุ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 ดโอ้น่ากินมากเลยคุณนี่แหละค่ะกุ้งผัดพริกเผาสไตล์มัมเสร็จเรียบร้อยค่ะปิดได้เลยค่ะปิดเตาจ้าพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะเสิร์ฟใส่จานนะจ๊ะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ไปค่ะ กุ้งผัดพริกเผาไม่ถึงสิบนาทีก็ได้กินนะคะ ไปค่ะ ไปหลัดหัดทำดูนะคะ ทำง่ายๆ ไม่ซีเรียสการทำกับข้าวนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า